จะขอเขาเข้าไปดูหน่อยหนึ่งพาไปดูหน่อย
หามาทำ สีมาใส่นี่ก็ซื้อแยกแล้ว
คันนี้ยังไงคะ
คันนี้จะเป็นสไตล์ truck camp ครับ
อ๋อ เป็น truck camp
อ่า ตัวตู้ที่สามารถถอดออกจากตัวรถได้ จะไม่ได้ติดตายตัว
อ่ะ
นี่จะเป็นระบบปลดล็อกเร็วเห็นไหม
อ๋อ ก็คือถอดออกได้เลย
ลงลงขาค้ำปุ๊บปลดล็อกขับรถออกไปได้เลย
อืมอืม
อ่า
แล้วก็
อันเนี้ยมันเป็นตัวเลือกที่ดี เพราะว่าบางทีเราไปตั้งแคมป์ที่ไหน เราจะออกไปซื้อของเนาะก็ไม่ต้องไปทั้งตู้คือตั้ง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 ตัวรถไว้
เออ ใช่ใช่ แล้วสามารถเอารถออกไปเที่ยวได้ต่อ
ใช่ใช่
อ่ะ ขอดูข้างในหน่อย
ข้างในคันนี้สตามสไตล์รถช่างฮะ
อ่า สไตล์รถช่างเป็นไง
จะโล่งๆนะ
<laughs> คือรถช่างเท่าที่เราสัมผัสมาเป็นไง ช่างคืออย่างนี้เลย
อย่างเงี้ยช่างรถช่างอย่างนี้ทุกคัน
<laughs> เสือผืนหมอนใบ
แต่รถลูกค้านี่เลี่ยมกิ๊บ
<laughs> อันนี้ก็คือห้องน้ำ
ใช่ อัน
ห้องน้ำยังทำไม่เสร็จ
แต่โครงสร้างมาแล้วระบบระบบใช้ได้หมดแล้ว แต่คือว่ายังเหลือผนังที่ยังไม่ได้ติด
อืมอ๋อ
เขาจะทำไปให้ให้ไปทันดูคอนเสิร์ต
อ๋อ แล้วก็ที่นอนกว้างมากกี่ฟุต
โอ้ ใส่เตียง king size ได้เลยครับเนี่ยหกฟุตสบายสบาย
เออ แล้วรถนี่ความสูงก็คือหนึ่งสูงร้อย
ร้อยเจ็ดห้า
ร้อยเจ็ดห้า
ยังเหลืออีกเนี่ยนะฝ่ามือเนี่ยอีกห้านิ้วเนี่ย
โอ้ แล้วก็คือเขาก็คือเดี๋ยวมีระบบไฟอะไรพร้อมแล้วเหลือแค่เฟอร์นิเจอร์ภายใน
ใช่
แล้วจริงๆถ้าเราอยากจะได้อย่างอื่นเขาก็สามารถทำให้เราได้หมดเลย
ใช่เนี่ยหน้าต่างก็ถ้าหน้าต่างมีมุ้งจีบมีอะไรครบ
อ่า เมื่อคืนเขาก็จอดนอนกับเรา
นี่ประตูก็มีมุ้งจีบใช่ไหม
อ๋อ เอาเอาอย่าไปเปิดเขาเลยไหม
นี่
อ๋อโอเค
ไม่ต้องกลัวยุงโป่งๆโล่งสบาย
คือภายในเขายังไม่ได้ทำอะไร
ใช่ แต่เอาจริงๆแล้วแค่นี้ก็ก็รู้สึกโล่งดีนะ
ก็อยู่ได้นะ เอาจริง
อ่า แค่เดี๋ยวกั้นผนังห้องน้ำหน่อย ตรงนี้ทำเป็นโซฟาก็ใช้ได้ละ
แล้วก็ อ่า ก็เอามาเป็นตัวอย่างให้ดูแล้วเดี๋ยวเขาทำเสร็จเราก็จะขอเขาดูอีกรอบนึงแล้วกันเนาะ
เดี๋ยวรอเขาไปทำระบบไฟชุดเต็ม
อ่ะ
แบบว่าเปิดแอร์ได้ยาวๆเลย เดี๋ยวมารีวิวให้ดูอีกรอบ
อ่า เออ รถเพื่อนเราเราจะรีวิวตอนไหนก็ได้นะ
อืม
<laughs> โอเค ปิดประตูให้ดูหน่อย สวยอะ เฮ้ย แบบนี้ก็สะดวกดีนะหนึ่ง ปิดของเขาเป็นหรือเปล่าเนี่ย โอ้ คันนี้ก็ไปได้ทั่วเลยเนี่ย โอเค ไปกลับรถเรา
เพราะรถเขาแนวสายลุยอยู่แล้ว ไปได้ทั่ว
อืม
มีแค่ตู้นี้พอไปถึงที่ปุ๊บ ถอดตู้ลง เอารถไปท่องเที่ยวต่อ แล้วเย็นค่อยกลับมา
โอเค แต่ตอนเนี้ยเรากลับไปรถเราก่อนปะ <sighs> น่ารัก ปูเหลืองน่ารัก ตะมูตะมีของเรานะคะ นี่เลย ปึ้ง